ราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรรัชกาลที่สิบ เมื่อครั้งยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดสุรินทร์
ทรัพย์จากผืนดิน สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอง
ความสุขยิ่งเต็มสุข กับอีกหนึ่งวาระอันยิ่งใหญ่ของผองเราชาวไทย เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงห์ มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และความสุขความฉ่ำเย็นของคนและช้างใต้ร่มพระมหาบารมี จึงเปล่งปรากฏณดินแดนสุรินทร์ ชาวสุรินทร์ต่างล้วนซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และมุ่งหมายที่จะสืบสานความดีงาม ด้วยความกตัญญูตาและความจงรักภักดีไปตราบนิจนิรันดร์ณช่วงเวลาแห่งงานการแสดงตำนานคนเลี้ยงช้าง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาสงกรานต์ World สงกรานต์ Festival ซึ่งรัฐบาลไทยตั้งใจให้เป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก เนื่องในโอกาสที่องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ได้มอบประกาศนียบัตรรับรองประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห ห้าร้อยหกสิบหก ณ เมืองคาเซเน่ สาธารณรัฐบอตสวานา
รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึง ดังน้ำจิตต้องห้ามอีกครั้ง น้ำน้ำน้ำสาดทั้งทั้งก็ยังไม่กลัวถึงเปียกทั้งตัวแต่อุ่นหัวใจ ร้องร้องร้องชวนมาร้องเพลงปีใหม่ไทย คนบ้านไหนก็ไทยด้วยกัน
ช้างน้อยช้างใหญ่ ทั้งน้องพังและเจ้าพลาย จึงต่างร่วมยินดี กับอีกหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ไทย ที่นำความฉ่ำเย็นสดใส มาสู่ทั้งชีวิตคนและช้าง
มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายาย สงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ใด ใกล้ไกลก็ต้องกลับมา น้ำน้ำน้ำส่งน้ำพระให้ใจร่มเย็นละโกรธให้เป็นละลงให้ลง ร้อนร้อนร้อนใจมันร้อนไม่ยอมลดลง ดับร้อนลงไหลไปกับน้ำ น้อยนี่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 น้อย น้อยนี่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 น้อย
ในวันเวลาอันทรงคุณค่าที่จะได้ส่องสะท้อนความยิ่งใหญ่ แห่งสัตว์สัญลักษณ์ของชาติไทย คู่พระบารมีใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรรัชกาลที่สิบ ของเราชาวจังหวัดสุรินทร์จึงขอน้อมจิตนำใจ รวมพลัง ในการที่จะเทิดทูนคุณค่าช้างไทย เทิดไทยองค์ราชัน โดยจะดำรงคงมั่น ในการสืบสานภูมิปัญญา หล่อหลอมความรักให้ร่วมรวมเป็นหนึ่งดวงใจ ที่พร้อมจะรังสรรค์สิ่งดีงามเพื่อชาง สัตว์อันเลิศคุณค่ายิ่งของแผ่นดินไทย เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ที่ร่วมปกปักรักษาแผ่นดิน อีกทั้งเพื่อให้ช้างเป็นสัตว์คู่พระบารมี องค์บูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งชาติไทยสืบไป ตราบอนันตกาล
ค่ะทุกท่านคะนี่คือความยิ่งใหญ่ของการแสดงประกอบแสงสีเสียงตำนานคนเลี้ยงช้างสุรินทร์ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะผู้แสดงทุกทุกส่วนเลยค่ะ
Ladies and gentlemen, this is the performance of the Surin people, for the Surin people and the people all from around the world. So please give them one more round of applause, please.
และวันนี้นะคะการแสดงในชุดนี้อำนวยการแสดงโดยนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Ladies and gentlemen, special little acknowledgement to our esteemed sponsor for the generous support, the director of the show, Mister Pichit Buntan, the governor of Surin Province.
นายสันทัศน์แสนทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Mister Santat Sangthong, Deputy Governor of Surin Province.
นายประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Mister Prabhat Sichan Wiang, Deputy Governor of Surin Province.
นายวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Mister Wasan Chingchana, the Deputy Governor of Surin Province.
และนักแสดงนะคะประกอบด้วยช้างรวมมาถึงผู้แสดงทุกฝ่ายและทีมผู้กำกับด้วยนะคะจากศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
And thanks to all performers, Elephant and the uh, directing team and the actor and the elephant team from the Elephant Study Center of Surin Provincial Administration Organization.
โครงการโคชอาณาจักรองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
Also thanks to Kingdom of Pro, uh, Kingdom of Elephant Project Zoological Organization under the royal patronage.
กลุ่มหมู่บ้านช้างบ้านหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
And the Elephant Village Group, Nong Bua Sub-District, um, Tha Tum District, Surin Province.
ศูนย์การเรียนรู้นาตาคีตากันตรึมน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ค่ะ
Nata Kita Kantrum Napung Surin Learning Center.
ว่าวันนี้แนะนำทีมมาร่วมแสดงนะคะครับข้างทีเดียวนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีทีมนักแสดงจาก Diamond Image Team ค่ะ
Last but not least, our big agency actors from Diamond Imagine Team.
เติมเติมสีสันการแสดงได้อย่างสุดยอดมาก ๆ นะคะสำหรับทีมงาน Diamond Imagine ค่ะ หน่วยงานที่สนับสนุนส่งเสริมการจัดการแสดงในวันนี้นะคะ จังหวัดสุรินทร์โดยนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
And last but not least, we cannot pass without this event without the support from our leader, Mister Vichit Buntan, the governor of Surin Province.
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์โดยนายพรชัย มุ่งเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
The Surin Provincial Administrative Organization by Mister Pornchai Mungcharoenporn.
โครงการชดพระอาณาจักร องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายกีรติคุณ กรีธาพล รักษาการผู้จัดการโครงการคชอาณาจักรสุรินทร์ค่ะ
The Kingdom Project Zoological Park Organization under the royal patronage led by Mister Kritikun Krithaphon, the acting manager of the Kingdom of Elephant Project.
และแน่นอนนะคะสำหรับการแสดงชุดนี้จะราบรื่นสมบูรณ์แบบไม่ได้เลยถ้าหากขาดผู้ประสานงานที่ยอดเยี่ยมนะคะ และผู้ประสานงานนะคะ นายกิติสัตย์ซื่อปลัดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Our special thanks to Mister Kiti Satsu, Deputy Governor of Surin Province.
นายศิริศักดิ์รุ่งพัฒนา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และสำหรับการแสดงในชุดนี้นะคะ ยิ่งใหญ่ตระการตาแสงสีเสียง เต็มพิกัดสมบูรณ์แบบ จัดการแสดงโดย Diamond Imagine ค่ะ
And today, extravaganza and amazing show from Diamond Imagine Team.
และในโอกาสนี้นะคะเพื่อเป็นเกียรติและกำลังใจให้กับคณะผู้แสดงดิฉันขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ